สบายดีป้าลุงเบิร์สุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองก็แดงแพอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมเลยว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวค่ะมารับชมมือน้องกอยเลี้ยงแพะเลยนะโดยโอ้ น้องก็กระหาก็มาหอเพื่อนไม่เถาแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานเด็ดผัก เป็นเพชรนะโดย เมื่อยเลยเลย เลยน้ำปลาลงบรรยากาศเทือน ก็คือว่า อันนี้นะโดย โดยน้ำปลาลุงเพื่อไป โดยน้ำปลาลุงปอ โดยน้ำปลาลุงเพื่อไป ยังนี่อยู่นะโดยพี่เพิ่นก็มานี่นะโดยน้ำปลาพี่แล้วเนาะก็ตัดภาพนั่งพี่แล้วเนาะพี่
บาบ่หรือบ่
โดย
อ้าวสบายดี
โดยสบายดีโดย
น้องก็ เอาไว้เด้อ
เพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่นะโดยเนาะปลาลุง
เฮ็ดเวียกแล้วเฮ็ดกองบุญแหละ
ตั้งเตรียมตั้งกองบุญให้
โดย
คุณแม่แม่นี่แหละ
คุณแม่
โดย แม่เฒ่าเพิ่นก็ไปแล้วไปปะแล้ว
และอันนี้เพิ่น
โดย
แล้วบุญเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้เพิ่นบัดนี้ฮะ
โดย
ทำบุญบัดนี้ฮะ
โดยเพื่อไป ยังเฮ็ดอันนี้อยู่นะโดย
โหนไปเอาตั้งนั่นแน่
โดย
ถ่ายเอากองบุญแล้วก็
โดย
เอา
โอ้ห่างไกลแพร่กันเลยนะโดย
แล้วยังบ่ทานเนี่ยมันอันนั้น
นะโดยเพื่อไป ทางเพิ่นก็คือว่าเสร็จกองบุญกองงานนะโดยเนาะป้าลุง น้องก็เพิ่งมาฮอดก็เพิ่งเติบแล้วนะโดยเนาะป้าลุง
ทางใดพ่อมาเมื่อไปกับแม่
ลงแล้ว
เพื่อนแม่เฮาเด้อ
อ๋อ จักเราสิมาหรือบ่อันนั้นเราโทรบอกอยู่มื้อเช้านี่คนไทยบ้านโคกบ้านโคกใหญ่ ไปทางแม่เฒ่าใจดีเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยนะโดย
ไปนอนเพื่อนผู้เด้อ
โดยเนาะป้าลุงเพิ่นไป
นอนมีบ้านผัก โอ้ยให้บัดเองได้แต่มาเองยืมหน่อยได้ได้สบายโอ้ย
โดย
นี่สิได้อยู่
ไปทางเพิ่นกันเนาะโดยเนาะป้าลุง ไป ทางนี้นะโดยเนาะเพิ่นละเพิ่น เพิ่นก็ใส่100ก็ โอ้ยเบิดนี่หลายเติบนะโดย ขันเบงหรือว่ากระทงนะโดยใส่100นะ แล้วก็เฮ็ด กองบุญกองศีลนะโดยทำบุญให้ยาย ก็คือ นะโดยเนาะป้าลุงเพิ่นไป ก็งามก็สวยประมาณนี้นะโดย มาโดยเนาะป้าลุงเพิ่นไป คือต้นกล้วยต้นหยังนะโดยโอ้ ทางผมก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่นะโดยเนาะป้าลุง โอ้ เฮ็ดเวียกหลายอย่างหลายแนวโดย แล้วนะโดยเนาะป้าลุง
เอามือดอกไม้เฮาแน่ดอกไม้เฮาแน่
โอ้ มาโดยเนาะป้าลุงเพิ่นไป เอานะโดย ยังเฮ็ดยังหยังอยู่นะโดยเนาะป้าลุง ตรงนี้ก็คือว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วโดย เพิ่นเฮ็ดโดยเนาะป้าลุง แบบนี้นะโดย
หลาย
หมายช่องอันจะ 10 ดอกกับพ่อตัว
เท่าโดย
แม่น
คู่
ไปโดยเนาะป้าลง เนาะเพิ่นก็ทำบุญ ทำหยังนะโดยเนาะป้าลุงไปเพ
ใส่จักใบเว้ย
มาโดย
ให้ใบเดียวก็พอ
ไปทาง
มาใส่อีกใส่ใบ
ป้าของน้องก้อยก็อยู่ลุ่มบ่สุดนะโดย
10 ก็ เรียนใส่
ก็ขออนุญาตขึ้นมาถ่ายคือเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอันนี้ นี่นะโดย
ใส่ดอกไม้ห้อยหมดแล้ว
โอ้ จากไผมาแล้วกันนะโดยเนาะบ่ฮู้ แต่รถบ่จืนอยู่พุ่นนะโดย โดยเนาะป้าลุง
ในบ้างเน้นนี่เฮ้ย
เนาะไป ทางแม่น้องก้อยก็ยังเอาน้องอยู่หลุมพุ่นเนาะโดย ตอนแรกก็ เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้อยู่นะโดยเนาะป้าลุง
เพราะคำมันมีบนรถไปเพื่อแหลกก็ได้นะพ่อ
ตอนนั้นโดย
ถามเพื่อแหลกก็ได้ขโมยนะกว่าเพื่อแหลกก็ได้
เนาะน้องก้อยก็ขอ
ยังค่ะยัง
เป่าน้ำทำแหลกก็ได้
อนุญาตขึ้นถ่ายนะโดย ตัวคือนะโดยเนาะป้าลุงเนาะ
หามไปไว้ลูกบนเมียนก็ไว้
เพื่อพี่
ไม่อยากหามไว้
โดย
บ่มีบนเมียน
เพิ่นยังคุยกันอยู่นะโดย น้องก้อยก็อันนี้อยู่นะโดยเนาะป้าลุงเพื่อพี่
เอามาเงินให้แน่น้อย
ตอนนั้นโดย
นี่ เอาลงใส่ในนะให้เอากระต้นลงเลย
นะโดยเนาะป้าลุงเนาะเพื่อพี่ ทางป่าก็พวกลงหัวกระไดนะโดย โดยเนาะ
เอาไปเครื่องแจกเด้อ
โดยเนาะป้าลุง
จะทงยางนะกลัวหมู
เออพี่
กองไว้ลูกกองไว้ลูกมันมีทงยาง
โดยเนาะป้าลุงเพื่อพี่
ไปไปไปเลยมาจะเอาเฮ้ย
มาโดย
ไม่ต้องเลย ไปคัดอันนั้นมันแล้ว
ไป
ได้เลยห้อยเงิน
มาโดย
ไม่ได้หมุนบ่ได้ห้อยเขาใส่เป็นใบเป็นใบ
โดยเนาะป้าลุง
ใส่เป็นใบแต่จังว่า
โดยเนาะป้าลุงน้ำฮอดที่เหือแตกนะก็เลย
เออมาสาตัวเห็น
ฮอด มาโดย กำลังปลูกก็ยังเห็ดต้องกินคงอยู่คงอยากมาโดยทางนี้ก็ยังเห็ดเรียก
บ้างอะไรเออก็ยัง
ไป
บางแน่น้อยได้ยังบ่พอ
โอ้
บาดเจ็บ
มาโดยนี่ก็คือว่าก็ เอาได้อยู่นะโดย ประมาณนี้นะโดยน้องป้าลุง ทางพี่สาวโนนากะ ทาง เอื้อยนานะโดยหรือว่าพี่สาวของน้องกอยเองลูกของป้านะโดย เพิ่นก็ไปโรงเรียนนะโดยเนาะน้องกอยขาดน้องกอย
ก็ได้ ก็ได้
เพราะว่าน้องกอยมา
แห้งเข้าบ่ถึง
ทำบุญให้ยายนะโดย
แห้งเข้าถึงแล้วใส่สำคัญก็ได้เพิ่นว่า
โดยป้าลุง บุญทำยังให้ยายนะโดย
แล้วแต่เขาได้เนาะเออว่าไม่นั่นแหละ
ไป เอาคนยังอันนี้อยู่นะโดยเนาะป้าลุง
ว่าบ่มีซื้อเอง
ไปนะโดย
ลูกก็ลูกเขาเงินก็เงินเขา
ไป
สูสิใส่เทะเลอก็ใส่
มาโดยปู
เงินก็เงิน
เป็นยังเห็ดเวกอยู่นะโดย
ใส่ซ้ำยาพูดใส่ใส่น้อยกว่าก็ใส่แล้วแต่
นะโดย
ว่าเนี่ยเลยได้
ป้าลุงเพื่อเพื่อนนะโดยคนยังอะไรอยู่ ก็
เฮาเด้
เนาะโดย
เฮาเมื่อบ้านเขาละเว้าให้เฮาว่าเจ้ายังบ่ปะเนาะบ่ได้เฮาก็บ่ปะได้เมื่อไปปานไปเลยเขาเปลือด่านั่นน่ะเขาว่า
โดยเนาะก็ป่าลุงเนาะ ไป
ไปซักเขาเราปีก็บ่ได้ปะ
เพิ่นก็คุยกันไปตามภาษา
บ่เฮาเว้าปะให้
นี่แหละเนาะโดยเนาะ ภาษาคน
ตะเกียง
ภาษายายภาษาหยังเนาะโดย
ไปสิว่าในเรื่องความเราเทิง ทำไปกินข้าวเจ้าได้
บ่
ป้าไก่ป้าเอ๊ะโดยไก่ไก่ไก่จ้าโดยได้ได้พร้อมกันโหปันของคนลาวอันเฮียนความเราเทิงเนาะ
เนาะโดยเนาะป่าลุง ป่าลุง
เราเทิงเฮียนความลาว
โดยเนาะป่าลุง
เออพอดีกันหัวโถกันนั่นนะ วันนี้ก็หูขำกันแล้วแบบนี้อันเจ้าหูเจ้า
เป็นโดย ตัวโดยเนาะป่าลุง
ไก่ป้าเอ๊ะโดยได้จ้าโดยได้เจอมือเลยได้ ไม่ให้เลยบุญจ้าได้ยอมเจอไปแล้วเราเว้าแล้วมันก็บอกคือเขามันก็เลิกลากันเขาก็หัวเขาเขาก็หัวเขา
เนาะโดย โดยเนาะป่าลุง ตัวโดย
คนสุเขียนเฮียนเนาะ
เพิ่นก็
นี่ได้คนลงไป
ยังเว้าตามภาษาแม่เฒ่าแล้วเนาะโดยเนาะ
เจ้าบ่คนได้เขา
นี่ ตามกองบุญกองหยังก็ประมาณนี้เนาะโดย
เออ
คือ
เข้าไปขาเวียดเข้าเวียด
เพิ่นเฮ็ดนี่เนาะโดยเนาะน้องก้อยก็บ่เข้าใจ ยังเฮ็ดเวียกแล้วก็มีนี่นำเนาะโดย
คอยมีไป
น้องก้อยก็คงสิได้ลาโดยน้องป่าลุงน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี ป่าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะโดย
แข็งนี่กับแปลวอยู่เดียว
ขอบมุกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยตอนจนจบ
เออมา
โดยที่มีคำโฆษณาโดย
อันนี้กันเอ๊ะ
ขอให้ป่าลุงอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
อะไรนาง
ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมา
เด้ออยู่บ้านใหญ่ไปที่ดิน
หานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลง ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้น
โอ้ยเงียบแต่งเงียบแต่งแต่ว่านี่ป้านนี่ยัง
สมดังปรารถน
เขา
บ่เห็นหน้าเห็น
า
นี่แต่เขาข่าว
ตาเนาะลูกบ่นี่
นอน
นี่
เนาะ
ให้ได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสนเด้อ ไปสมโภคแต่งลาตลอดไปยาสาธุบ๊ายบาย